เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวย บรรยากาศดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้บรรยากาศดีบ้านสวยกลางสวนเลยนะครับมีพื้นที่กว้างๆ ถึงสองร้อยสามสิบตารางวาเลยตัวบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่นะครับ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำมีสองห้องครัวเลยครับ มีห้องซักผ้าด้วยหนึ่งห้อง โดยรอบเป็นสวนมะพร้าวครับบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวการเดินทางสะดวกนะครับสะดวกสบายถนนด้านหน้าครับถนนดีเดินทางสะดวก ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ตอนนี้ก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆบ้านกันนะครับรอบบ้านในบ้านมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกผักปลูกสวน ปลูกผลไม้ทานกันได้นะครับแปลงนี้ อยู่เกาะสมุยนะครับแปลงนี้อยู่เกาะสมุยท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับ ภายในพร้อมอยู่ครับสะอาดไม่เปื้อนไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมสามารถเข้าอยู่ได้เลย หน้าต่างเหล็กดัดมีให้ครบครบ พื้นเงาแวบนะครับสวยเหมือนใหม่พร้อมอยู่ครับ ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือๆครับ เนื้อที่ทั้งหมดสองร้อยสามสิบตารางวาบ้านพร้อมที่ดินขายในราคา สามล้านห้าแสน บาท สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ห้องครัวนะครับมีห้องครัวด้านในกับห้องครัวด้านนอกด้วย เอาไว้ทำอาหารกันได้ครับห้องครัวด้านนอกก็เอาไว้ทำครัวไทยได้ แต่ไม่กลิ่นเข้าไปรบกวนในบ้านนะครับ ห้องน้ำสะอาดกว้างขวางห้องน้ำใหญ่ๆเลยครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ